สวัสดีสมาชิกนะครับ มีเบนซ์นำเข้ามาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เบนซ์ห้าประตูนะครับ Mercedes-Benz เอ สองร้อย นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้เบนซินปี สองพันเจ็ด นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประมาณนี้ได้ขับเบนซ์สภาพโดยรวมสวยครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ห้า ประตูเบนซ์นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครที่กำลังหาชอบทางนี้นะครับ จัดไปสไตล์ยุโรปนะครับ สวยๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ คันนี้เป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag นะครับ โดยรวมสวยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ สภาพโดยรวมสวย ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครถูกใจนะครับ เน้นเลยครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ภายในเป็นโทนดำนะครับ เบาะหนังสีดำ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ รถสวยสไตล์ยุโรปนะครับ มาเลยครับกับ Mercedes-Benz ห้า ประตู ตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ ใครสนใจนะครับ หาข้อมูลใน YouTube ก็มีนะครับ แบบรีวิวเฉพาะเจาะจงนะครับ สำหรับผมนี่รีวิวเฉพาะในส่วนของสภาพรถแล้วก็การคัดรถเช็ครถนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเฉพาะเจาะจงรับรองหาได้แน่นอนนะครับ มีคนรีวิวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ขอขายเงินสดนะครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจชมเช็คทดลองขับตรวจสอบสภาพอีกทีหนึ่งด้วยตัวเองนะครับ มาได้เลยครับ เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ คันนี้เป็นรถปีเก่าแล้วนะครับ ก็สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจามาก่อนครับ แล้วก็มาลองขับได้ครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็ขอวิดีโอคอลได้ ขอคลิป ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ การันตีการจัดส่งให้ครับ ลองชมนะครับ เผื่อจะถูกใจนะครับ สมาชิกสายเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz